ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกนะครับ ถูกลงไปอีกนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ นะ แพ็คใหญ่ สองเก้าสี่เก้า นะครับ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ แพ็ค เอส เอ็ม ห้าเก้าเก้า ครับ แล้วก็แพ็ค L อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ เอ็กซ์ แอล สองสามห้าสิบ นะครับเพื่อนๆ ดู วี ไอ พี ครับ ปกติมัน สองร้อยห้าสิบ วี ไอ พี อ่ะ ถูกลงไปอีกครับ สองร้อยสามสิบ โคตรโหดอะครับ นะ ถูกมากเลยนะครับ นะ ถ้าไอถ้าใครสนใจก็นี่เลยนะครับ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับ นี่เลย ทักไปเลยนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ไปเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่พิมพ์ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะ จะได้ทักไปถูกนะครับ เพื่อนๆนะ บอกพี่เขาว่ามาจากช่อง Mie มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับนะ ขอบคุณครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง สามสิบเจ็ด ท่านด้วยนะครับนะ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาตีสี่นะครับเพื่อนๆ ผมอาจจะเว้าดังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวข้างบ้านด่านะครับ ว่าเอ๊ะอันนี้มันไม่ยอมหลับยอมนอนมันทำอะไรเนี่ยมันดีดดีดหรือเปล่านะ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มาเด้อนะครับนะ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับ ไม่ใช่ทักมาก่อนแล้วค่อยมาบอกทีหลังนะครับ อ่านดีๆก่อนนะครับเพื่อนๆนะนะรายชื่อประมาณนี้เลยนะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้กับเรานะครับนะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ มีไลน์กลุ่มคุยกันเฮฮานะครับ ปาร์ตี้นะครับ ไม่มีปาร์ตี้นะครับ อันนี้โม <laughs> นะครับ นี่ครับรายชื่อทั้ง สามสิบเจ็ด ท่านด้วยนะครับนะ รวมกับผมก็เป็น สามสิบแปด นะครับ ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ เต็มก็น่าจะ หนึ่งร้อย นะครับนะ โอเคครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ เพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาย้ายเงินนะครับ ตัวรองไปให้ตัวหลักนะครับ คือไม่ต้องง้อกิลด้วยนะครับ แต่ถ้าย้ายแบบกิลมันจะดีกว่านะครับ แต่มันติดตรงที่ผมไม่มีหินนะดิ มันยุ่งยากครับ มันแบบ เออ มันยุ่งยากอะผมยอมเสียภาษีอะครับนะ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เราก็ต้องไปตลาดนะครับ นี่นะครับ เข้าไปในตลาดเลยนะครับ แต่ถ้าย้ายในกิลอ่ะมันจะดีมากนะครับ มันจะไม่เสียภาษีไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ผมอยากเป็นสปอนเซอร์ให้ให้กับเกมนะครับ ยอมเสียภาษีนะ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับนะ เอาเงินส่วนนี้ไปพัฒนาเกมให้ดีกว่านี้นะครับนะ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> ผมจะคราฟเป็นคราฟเป็นอันไหนก็ได้นะครับ เราเข้าไปดูในตลาดนะครับ ว่าอันไหนที่คนแย่งดึงนะครับ ก็เท่าที่ผมหาดูมาก็น่าจะเป็นเสื้อของสไนนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อน เอ้ย อันนี้มันไม่ใช่อาชีพสไน เนี่ยเป็นเสื้อสไนนะครับ ปึ๊บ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 นี่ อ่า ดูคนแย่งนะครับเพื่อนๆเย็ดขี้ คนแย่งนะครับ นะ เราต้องหาไอ้คราฟพวกเสื้อนะครับ ที่คนแย่งนะครับ เอาลงทีเดียวขายหมดนะครับ อ่า ตามผมมาเลยนะครับ ว่าไปที่มอลล็อกนะครับ นี่กดลงมาที่สามเลยนะครับเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่า แล้วก็กดลงมาที่สองนี่นะครับ มอลล็อกเห็นไหม กดเลยนะครับ วาร์ปไปเลยนะครับ เกิดมาตัวเด็กทุกคนสามารถวาร์ปไปได้นะครับ ไม่ต้องเดินให้เสียเวลานะครับ ที่ผมยอมเสียไอ้ภาษีนี่ผมก็เพื่อจะให้เอาเพื่อจะนำเงินภาษีที่ผมเสียไปเนี่ยไปพัฒนาเกมนะครับ นะ แต่ถ้าย้ายในกิลเราจะไม่ได้เสียอะไรสักบาทนะครับ แต่มันจะติดตรงที่เราต้องอยู่กิลกับ ตัวหลักของเรานะครับ และเราต้องมีหิน โอ้ยุ่งยากมากนะครับ ผมยอมเสียภาษีดีกว่านะครับ นี่นะครับ เป็นอาชีพอื่น ติ๊กอาชีพอื่นออกด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เห็นนะ เย็ดขี้ ผมยังไม่ได้ทำเคสเลยตายแล้วผม ผมยังไม่ได้ทำเคสอะครับเพื่อนๆจบแล้วนะครับ เกมแล้วครับผม นะ ผมเกมแล้วนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ มันยังมีอยู่ สมมติ สมมติเพื่อนๆไอ้มาคราฟมันไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ไปหาอันอื่นสิครับ โอ้โห ที่มันคราฟได้อะ ผมจะเอาเป็นอาวุธ แล้วกันนะครับ เป็นอาวุธของไง ถ้าเป็นนูปูมันมีเยอะเกินไปนะครับ มีตั้งร้อยกว่าอันไม่ไหวนะ ผมเอาเป็นธนูออกแล้วกัน มีกี่อันเนี่ย ธนูออกมีกี่อันครับ มันเป็นตะคราฟไหม สี่สิบอันนะครับ โคตรเยอะเลยนะครับ ไป ไปหาอันอื่นนะครับ ขวัญพ่อค้าล่ะ เออนะ ผมหาแต่อาชีพที่มันยอดฮิตนะครับ นะ เดี๋ยวผมหาขวัญพ่อค้าก่อนนะครับ ติดประมูลไหมครับ ขวัญพ่อค้า นี่นี่นะครับ อ๋อไม่ใช่ อันนั้นมาขั้นขั้นแรกนะครับ เราต้อง กดไปขั้นอื่นนะครับ เฮ้ยผมเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เลื่อนลงมาจนตาลายนะครับเนี่ย นี่นะครับ มีกี่อัน สิบสอง อัน เออ อันนี้มันได้อยู่นะครับ สิบสอง อันใช่ไหมครับเพื่อนๆ ครับที่ อ๋อครับที่เมืองไอ อันเนี้ยผมพอรู้อยู่นะครับ มันครับที่เมืองไอพอนเทล่านะ แต่มันมีสิบสองอันเลยอะ มันน่าจะออกอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวผมขอไปดูขวัญขวัญซุปโนก่อน นี่ขวัญซุปโนนะครับ มีคนแย่งครับเพื่อนๆ อ่ะ ผมเอาไปขวานซุปโนแล้วกัน นี่นะครับ แล้วก็กดไปหานะครับ อาวุธชิ้นนี้นะครับ เข้ามาที่ คู่มือการผจญภัยนะครับเพื่อนๆ ไม่รู้มันจะคราฟได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวเด็กไงครับ เราไม่ได้ทำเคสอะไรเลย อยู่ไหนนะ เพราะว่าน่าจะยังเลยนะครับ นี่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  อ๋อ ที่เมืองนี้นะครับ ผมวาร์ปไปได้ไหมเนี่ย หรือผมต้องเดินไปเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ว่าผมวาร์ปไปได้ไหม ได้ครับ นี่นะครับ มาที่เมืองไอ เปลี่ยน เปลี่ยนแนวอะครับ นั่นแหละครับ เดินมาที่เมืองนั้นเลยนะครับ เมืองที่เราไปหอครับ นั่นแหละ เนี่ย เมืองนี้ครับ เดินมาตรงนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็คราฟเลยนะครับ ติ๊กอาชีพอื่นออกนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะคราฟได้ไหม ได้ครับ คราฟได้นะครับ เดี๋ยวลองอันหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวลองอันหนึ่งก่อน ซุปโนนี่ผมบอกเลยว่าตอนปัจจุบันนี้อาชีพนี้กำลังมาแรงนะครับ ซุปโน คนน่าจะดึงใช้กันเรื่อยๆนะครับ ไม่ติดประมูลครับ โอเค น่าจะโอเคอยู่นะครับ เอ็ม เก้า ตีไป สอง เอ็ม แล้วกันเพื่อนๆ ได้มากี่กี่เล่มเนี่ย ถึงห้าเล่มหรือเปล่า ตีไปสัก สอง เอ็ม ผมเอามาสักอีก อีกสักสี่เล่มแล้วกัน เอาสี่เล่มเลยแล้วกันนะครับ สี่เล่มน่าจะพอนะ อ่า ผมเอาสี่เล่ม โอเค แล้วเราก็กด คราฟเลยนะครับ อ่า น่าจะพอแล้วล่ะครับเพื่อนๆ ติด ติดเงินไว้บ้างนะครับ เอาไว้ซื้อยานะครับ ไว้ ไว้ฟาร์มรอบใหม่นะ อย่า อย่าขอดนะครับ <laughs> นี่นะครับ เราก็ไปหานะครับ สมมติขวัญซุปโน เรา อันดับแรกเราต้องคิดก่อนนะครับ ว่าอาชีพไหนที่คนเล่นเยอะนะครับ แล้วก็ไปหาคราฟอาชีพนั้นนะครับ ถ้าไม่รู้นะครับ ก็เข้าไปดูในคลังนะครับ ว่าอันไหนติดประมูลนะครับ ติดประมูลแล้วมีคนแย่งอ่ะ นั่นแหละครับ ยังไงก็ออกครับ ขายยังไงก็ออกนะครับ อ่า ได้มาห้าอันนะครับ มันเหลืออยู่นิดหน่อย เอาไว้ซื้อยานะครับ เอาไว้ซื้อยาไอ เอาไว้ฟาร์มรอบหน้านะ โอเค ได้มาห้า ห้าเล่ม มันตกเล่มแล้วเท่าไหร่ เล่มละ สอง เอ็ม นะครับอ๋อก็ได้มา สิบ เอ็ม นะครับโอเคชิวๆนะครับ ยอมเสียภาษีเพื่อจะ ให้เกมดีขึ้นนะครับเด็ดเคเพื่อนๆเห็นไหมผมมันคนดี ผมมันคนดีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆนะผมยอมเสียเสียภาษีเพื่อให้เกมมันดีขึ้นนะครับ นะ เห็นไหมครับผมคนดีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ